สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ในคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ถ้ำหินงอกหินย้อยคือเก่า เพราะว่ามันยาวเนาะ ต้องขออภัยเด้อ คลิปนี้แฮ่งสิบห้านาทีพู้นพี่น้อง หินงอกหินย้อยที่สาวตุ้มพาพี่น้องไปเบิ่งก็อยู่ที่ถ้ำ เอิ้นเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Grotte de Vallorbe Grotte แปลว่าถ้ำ De ก็แปลว่ามาจาก Vallorbe คือชื่อหมู่บ้านเนาะพี่น้อง Grotte de Vallorbe อยู่ที่ประเทศ switzerland เนาะ ถ้ำตัวนี้อยู่ในขุนเขาจูรา ซึ่งเป็นขุนเขาที่ยาวจากประเทศ switzerland ลงไปทางฝรั่งเศส แต่ว่าถ้ำตัวนี้อยู่ในเขตประเทศ switzerland เนาะ ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งจากบ้านสาวตุ้มไป สาวตุ้มก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวถ้ำ เนื่องมาจากว่าอากาศมันร้อนเนาะพี่น้อง สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศา อยู่เรือนก็ร้อน ก็ต้องเลยหาหม้องไปให้มันเซาร้อน ก็คือถ้ำนี่ล่ะ มันอยู่ใต้ดินเนาะ มันอยู่ใต้เขา มันก็เลยเฮ็ดให้อากาศเย็น ภายในบริเวณถ้ำเนาะพี่น้อง ตั้งแต่บ่ทันได้เข้าไปทางในซ้ำเดะ อยู่ปากถ้ำนี่ล่ะ อากาศสัมผัสได้ว่าเย็น เข้าไปทางในแล้วแฮ่งเย็นพี่น้อง วัดอุณหภูมิได้เก้าถึงสิบสององศา แต่ส่วนหลายสาวตุ้มคิดว่าเก้าองศานั่นล่ะ เพราะว่าอยู่หั้นประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะพี่น้อง สาวตุ้มมาบายเบิ่งขาเบิ่งแข้งนี่โอ้ยเย็น ซึ่งก็เป็นการดีคือกัน เพราะว่าระหว่างที่เราย่างเบิ่งย่างชมทุกซอกทุกมุมของถ้ำนี่ เราบ่รู้สึกร้อน อีกอย่างหนึ่งนี่สาวตุ้มนี่เป็นโรค เอ่อ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองบ่ค่อยพอเนาะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในหม้องแออัดหรือว่าคนหลายนี่ สาวตุ้มสิญาดออกซิเจนเขาบ่เก่ง คันญาดออกซิเจนบ่เก่งก็ออกซิเจนก็ ไปเลี้ยงสมองบ่พอเนาะ แต่ว่าในถ้ำนี่สาวตุ้มบ่ได้มีปัญหาเนาะ เพราะว่าถ้ำมันระบายอากาศได้ดีนั่นนะ มีปล่องออกหลายปล่องสาวตุ้มคิดว่าเดะนี่ เพราะว่าน้ำอยู่ในถ้ำหั้น บาดสิอันนี้แล้วก็ไหลสอดออกไปทางนอกพู้นเนาะ ส่วนถ้ำที่สาวตุ้มไปห่าก่อนนั้นก็คือถ้ำที่เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเนาะ อันนั้นก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกคือกัน สาวตุ้มบ่มีอาการ บ่อนสิมีอาการนั่นคือถ้ำอยู่ประเทศสเปน คนนั่นก็แหย่กันเข้าไป ไปออกันอยู่ ว่าแม่นปลาสิลงรี สาวตุ้มเทิงร้อนประเทศสเปน ถ้ำสเปนคือมาร้อนบุนี่บ่เข้าใจคือกัน เนื่องจากว่าประเทศสเปนมันร้อนเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ถ้ำก็ร้อน ส่วนประเทศสวิสนี่ โอ๊ย ถ้ำเย็นพี่น้อง เก้าถึงสิบสององศา ย่างเบิ่งก็บ่เมื่อย แต่ว่ายามเราปีนกระแตบกระแตบขึ้น <laughs> บ่อนสูงแหน่นี่ โอ้ เมื่อยเด้อ สาวตุ้มรู้สึกว่าเมื่อย ตื่นมาเช้ามาปวดขาปวดสะนองเลยแหมพี่น้อง แต่ว่าก็คุ้มค่าเนาะ เข้าไปในถ้ำแล้วหั้นมันก็สวยงามคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ เพิ่นก็สิใส่ไฟติดไฟเนาะ นำมุมนำซอก สาวตุ้มสิเป็นคนที่เฮ็ดหยังช้าเนาะ การเบิ่งเข้าไปเที่ยวบ่อนหั้นบ่อนนี้นี่ สาวตุ้มนี่ ตอนที่แรกก็เกาะกลุ่มจับกลุ่มไปนำเขาอยู่เดะพี่น้อง บาดนั้นล่ะ รึแม่นเขาช้า ห่าลางคนก็นำมาบ่ทัน ห่าลางคนก็ไปก่อน สาวตุ้มนี่สิอยู่กลางกลางกลุ่มเนาะ ก็สิถ่ายคลิปถ่ายหยังสำรวจ เบิ่งดินเบิ่งหิน นี่ล่ะ คือจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะ งวกมาหมู่เขาหนีเบิดล่ะ อยู่ผู้เดียว มันสิมีอยู่คลิปหนึ่งสาวตุ้มนี่หลอนทั้งคลิปเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่มี บ่มีหยัง บ่มี บ่ได้สัมผัสว่ามันหลอนน่ะนะ เพราะว่า เพราะว่าบ่ บ่ไป บ่ตื่นดากหั้นนะ แต่ว่ามีอยู่คลิปหนึ่งสาวตุ้มยอมรับเลยว่า ว่า ว่า ว่าเจ้าของเป็น เป็นเสียวเสียวบัดหนึ่ง <laughs> เป็นคือจั่งมีดวงตาหลายคู่จ้องมาหาสาวตุ้มนี่ล่ะ คิดในใจ ฮ้วย มา มาเที่ยวซื่อซื่อเด้อ อย่ามาเฮ็ดหยังกับกันเด้อ <laughs> นั่นน่ะพี่น้อง อัน นี่ เส้นตัวนี้ สิยาวลงมากว่าหมู่กว่ากอง มีอยู่เส้นหนึ่ง คือจั่งถ่ายไว้หลายอยู่มันไปไสเบิดซั้นเดะ หิน นี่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 เดะนี่ มันสิยาวกว่าหมู่เส้นน้อยน้อยออดลอด ลางอันก็คือจั่งโบ คือจั่งริบบิ้นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หินย้อยนั่นนะ ส่วนหินงอกนี่ส่วนหลายสิคือ คือ คือพระขรรค์ไปจั่งซั้น คือปลอกดาบปลอกมีดไปจั่งซั้นนะ สาวตุ้มว่าเดะนี่ ภายในถ้ำหั้นเพิ่นก็สิเฮ็ดคันได เฮ็ดราวให้เราจับขึ้นจ่องขึ้นเนาะ บางหม้องบางช่วงก็สิได้ลงคันได บางช่วงก็สิได้ขึ้นคันได แล้วแต่ว่าลักษณะของ ของถ้ำว่าเราต้องขึ้นรึต้องลงนะ ถ้ำนี่สิมีความยาวเท่าใดเพิ่นก็บ่ได้บอก แต่ว่าบ่อนห้องโถงนั่นสูงสูง การเที่ยวถ้ำเด้อพี่น้อง สาวตุ้มสิบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งว่า ต้องเป็นคนมีไหวพริบเนาะ ระหว่างที่เราย่างหั้นลางหม้องมันแคบเนาะ ก้อนหินก็สิตำหัวเดะ ซุมเพิ่นย่างออกก่อนสาวตุ้มหั้นก็ตำโป๊กโลด หลายคนอยู่ แล้วก็ซุมย่างนำหลังสาวตุ้มนี่ส่วนหลายสิบ่ถูกตำ เพราะว่าสาวตุ้มสิประกาศบอกเขาเจ้าว่า ระวังก้อนหินเด้อ ระวังหัวเด้อนะ สาวตุ้มสิเว้าแรงแรง เขาเจ้าได้ยินเขาเจ้าก็บ่ถูกก้อนหินตำหัว รึว่าบ่ไปตำก้อนหินเนาะ แล้วก็ประการที่สองที่ต้องมีความไหวพริบเนาะ ก็คือ ต้องแนมเบิ่งว่าทางหนีทีไล่ว่าห่าเทื่อดินมันถล่มลงมาเนาะ เราก็บ่รู้เนาะ ว่าแม่นหยังสิเกิดขึ้น การเที่ยวถ้ำนี่ก็มีอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราบ่รู้ว่าคันแม่นเรือนคนเนาะ ขางฮือ ขาง ขางคือเรือนบ่อนใดมัน มันบ่แข็งแรง มันยุ่ม มันเอน เราก็ยังรู้ แต่ว่าถ้ำนี่เราบ่มีความ เราบ่มีวันสิรู้ได้เลยว่าบ่อนใดมันหินมันคี่กันอยู่ มันสิตกลงมา มันทนความหนักของหินเจ้าของบ่ได้ มันสิถล่มใส่หัวเนาะ อันนี้น้ำตกอยู่ในถ้ำเดะพี่น้อง ที่มันไหลสวดสาดลงมาเนาะ สิมีอีกภูเขาลูกหนึ่งเด้ออยู่ทางอินเตอร์ลาเกน อยู่ทางพู้นล่ะ ไกลจากบ้านสาวตุ้มประมาณสี่ชั่วโมง ก็สิมีน้ำตกอยู่ในถ้ำในหุบเขาจั่งซี้ล่ะ มีโอกาสมื้อใดมื้อหนึ่งสาวตุ้มก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นมันสิยาวแล้วก็บ่เป็น บ่เป็นลักษณะ เอ่อ ได้เข้าไปในถ้ำปานใด โคตรว่า สาวตุ้มก็จื่อบ่ได้ปานใดแล้ว นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดไฟแสงสีไว้นำน้ำนำหยังน่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวตุ้มอยู่ผู้เดียว กลางหุบเขากลางถ้ำหั้นล่ะ บ่มีไผ คันแม่นตกลงไปหั้นก็น้ำก็สิทั่งไปนำฮ่องนำฮิมแหล้วเนาะ ผู้ใดล่ะสินำไปเอาร่างเอาศพขึ้นมา คันแม่นว่า พูดถึงว่า แต่ว่าสาวตุ้มก็ระวัง คือบอกพี่น้องหั้นล่ะว่าการเที่ยวถ้ำเที่ยวเขานี่มันต้องมีไหวพริบเนาะพี่น้อง ออกจากช่วงห้วงที่มันมีคันไดขึ้นลงซับซ้อนแล้วก็เป็นพื้นที่ราบเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีห้องลับห้องแลบห้องคับแคบเข้าไปอีกเดะ คือจั่งซี้คันบ่ระวังก็ตำหัวเนาะพี่น้อง หลายหม้องอยู่ มีผู้หนึ่งหัวไข่ว่ามันเท่ากำปั้นพู้นบ่ บาดนี้ก็ต้องขึ้นคันไดอีกเดะบาดนี้ ช่วงนี้ทางลุ่มนี่สิเป็นน้ำ น้ำตกเนาะพี่น้อง นี่แนมลงไป ทางลุ่มสิเป็นน้ำตก ทางเทิงก็สิเป็น เพิ่นก็เฮ็ดสะพานให้เราย่าง แต่ว่าสะพานนั้นก็สิเป็น อ่า ตาข่ายเหล็กตาข่ายเนาะ เราก็สิแนมสอดลงไปทางล่างนำเดะ สร้างความหวาดเสียวให้นักท่องเที่ยวอยู่ คันผู้ที่ เว้าพื้นว่าคันผู้บ่ บ่ใจ คันผู้บ่ อั่น บ่คักเติบนี่เข้าไปก็สิย้านอยู่นั่นนะ เพราะว่ามันก็เป็นตาย้านอยู่ คิดพ้อถึงความหวาดเสียวว่า ถามสาวตุ้มว่าย้านบ่ ก็บ่ย้านล่ะ แต่ว่าหวาดเสียวน่ะมันมี น้ำงามงามเนาะพี่น้อง น้ำใสใส ไหลสวดสวดอยู่ คือพี่น้องได้ยินนั่นล่ะ การเที่ยวถ้ำของสาวตุ้มมื้อนี้ก็มีความประทับใจเนาะพี่น้อง มีความสุข อากาศร่มรื่นเย็นสบาย ลางหม้องลางบ่อนก็หวาดเสียว ลางหม้องลางบ่อนก็หลอนพี่น้อง คือจั่งสาวตุ้มบอกพี่น้องหั้นล่ะว่าคือจั่งมีดวงตาหลายคู่แนมเบิ่งเรา แนมเบิ่งสาวตุ้มนี่นะ ผู้อื่นเขาก็สิรู้สึกหรือบ่สาวตุ้มบ่ได้ถามเนาะ แต่ว่าสาวตุ้มนี่มีความรู้สึก มี สิมีอยู่คลิปหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้รับความตื่นเต้นหวาดเสียวทั้งคลิปเลย มันเป็นหลอนๆ งวกหาหมู่ก็บ่เห็นเดะ ฮ้วยไปไสเบิดนะ คิดในใจอยู่เดะสาวตุ้ม หมู่ที่เข้าไปในทริปนำกันนั่นล่ะ เข้าไปในเที่ยวในถ้ำนำกันนี่ล่ะ ก็ต่างคนต่างไปนี่แหละ แต่ว่ามันก็เข้าคิวเรียงคิวกันเข้าไปเนาะ ก็นำก้นกันเข้าไป เนี่ยจั่งซี้นำก้นกันเข้าไป นำก้นกันย่าง ส่วนสาวตุ้มนี่สิถิ้มระยะห่างจากเพื่อนจากฝูงเนาะ เขาถิ้มโตรึโตถิ้มเขาล่ะ แต่ว่า ตลอดระยะที่ย่างเข้าไปในถ้ำนี่ ส่วนหลายสาวตุ้มสิอยู่ผู้เดียวนั่นแหล้ว <laughs> น่ะ น้ำไหลนำซอกนำซอยไปแหมพี่น้อง ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ คนเราก็ไปหาเสพความสุขจากธรรมชาติ อันนี้หิน หินย้อย ว่าแม่นโคมไฟระย้าแหมพี่น้อง เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือปะการังอันอยู่ในน้ำนะ บ่รู้จักชื่อมันดอกปะการัง แต่ว่าอั่น หินย้อยนี่มันคือ อันนี้คือห้อง ห้องโถงบ่ ห้องใหญ่ที่สุดใน ในถ้ำ เพราะว่ากว่าสิว่าห้องใหญ่ บ่ใหญ่บ่แม่นใหญ่บริเวณกว้างเนาะพี่น้อง ใหญ่บริเวณ อั่น ความสูงของถ้ำเนาะ จากบ่อนเรายืนนี่ แนมขึ้นไปเทิงเทิง ประมาณ ประมาณโดยสายตาเนาะพี่น้อง บ่แม่นสิได้ซาวเมตรอยู่บ่ ยี่สิบเมตรนะ บ้านสาวตุ้มเพิ่นเอิ้นซาว ซาวบ่แม่นซาวมือซาวตีนเดะ ซาวยี่สิบนี่นะ บ่แม่นซาวเสียงเดะ <laughs> เบิ่ง เบิ่งหินงอกตัวนี้เฮ็ดพะโว้อยู่พี่น้อง หวังว่าพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปสาวตุ้มเนาะ สิได้รับความสุข จากบรรยากาศภายในถ้ำหรือว่าสถานที่ที่สาวตุ้มพาพี่น้องไปเนาะ ส่วนความรู้นั่น นำสาวตุ้มบ่ค่อยได้เอาใส่เข้าไปปานใดดอก เพราะว่าห่าลางเทื่อย่านมันบ่เป๊ะนั่นนะ ข้อมูลนั่นนะ เพราะว่า เอ่อ ส่วนหลายข้อมูลมันก็สิเป็นภาษาฝรั่งเศสกับภาษาเยอรมันเนาะ ซึ่งมันบ่แม่นภาษาแม่สาวตุ้ม สาวตุ้มก็เลยบ่อยากใส่ข้อมูลที่ให้ความรู้เข้าไปปานใด ย้านมันบ่เป๊ะคือจั่งสาวตุ้มบอกพี่น้องหั้นล่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาแต่ความสุขกายสบายใจที่ได้เบิ่งคลิป สาวตุ้มก็สิพยายาม เอาเฮ็ดถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้เห็นคือสาวตุ้มเห็นนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาชมคลิปเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตุ้มในการเฮ็ดคลิปเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว